ถามว่าเป็นความสุขไหม ฌานสมาบัติกับพระสมาบัติอันไหนสุขกว่ากัน
พละสมาบัติ
พระสมาบัติสุขกว่าเพราะเป็นสุขที่ไม่ ไม่ได้มีนิมิตเครื่องหมายใดๆเลยนะ มีสภาพของพระนิพพานเป็นอารมณ์ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งกว่า เออเวลา พระอรหันตาเจ้าทั้งหลายเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือว่าพระอรหันต์ ที่เป็นสาวกพระเจ้าท่านยโสชะพร้อมด้วยด้วยบริวารท่าน ตอนนั้นเนี่ยท่านท่านยโสชะเนี่ยท่านเป็นชาวประมงมาก่อนเนาะ และบริวารของท่านก็เป็นพวกชาวประมงอยู่ต่อมาเบื่อหน่ายในประมงก็พาลูกน้องห้าหกร้อยคนเนี่ยบวชหมด
พูดเป็นจ้อแจ้เสียงดังโดนไล่
ใช่ไหม ฉะนั้นคนทำคนทำประมงลองคิดดูว่าเขาจะต้องอยู่กับคลื่นนะเวลาคุยกันก็จะเสียงดังนะพวกพวกชาวประมงเนี่ย ฉะนั้นท่านก็จะคุ้นเคยกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาตะโกนเรียกกันวงว่างเพราะว่าคลื่นมันดังใช่ไหมแล้วต่อมาท่านก็ เห็นบาปประกรรมแล้ว เบื่อหน่ายในการทำประมงแล้วก็ทุบเรือทิ้งหมดแล้ว ทิ้งเรือทิ้งอุปกรณ์เบ็ดเสร็จก็ออกบวช ทีนี้พอออกบวชมาตอนนั้นท่านก็ยังเป็นปุถุชนกันอยู่ท่านก็เป็นหัวหน้าแล้ว มีอยู่คราวหนึ่งก็คือไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทีนี้เวลาท่านกลุ่มของท่านเนี่ยก็กลุ่มของท่านจะเป็นกลุ่มที่เสียงดังเพราะมันอยู่กับคลื่นมาทั้งชีวิตนะ มีอยู่วันหนึ่งท่านก็ไปนี่แหละไปเฝ้าพระพุทธเจ้านี่แหละโอ้โหเสียง ดัง ลั่นนะคนตั้งห้าร้อยกว่าใช่ไหม ก็เสียงดังลั่นหมดพระพุทธเจ้าถามว่า ดูก่อนอานนท์เสียงอะไรเหมือนกับชาวประมงหาปลาเนี่ยพระ <laughs> เจ้ารู้แล้ว <laughs> โหเสียงดังจริงมั้ง บอกว่า พระอานนท์ก็บอกว่าท่านยโสชาพร้อมได้บริวารสัทธิวิหาริก กำลังโอ้ที่อยู่อาจารย์เราไปไหนกดวางไว้ตรงไหนบาตรวางไว้ตรงไหนอะไรต่าง <laughs> อย่างเงี้ย มองเห็นท่านวันเนี่ยชัดเลยวิ่งวิ่งโน้นวิ่งนี้ทำโน้นทำเนี่ย แต่นี้ก็พระเจ้าก็เลยบอกให้ไปตามมา พอพระเจ้าตามมาเบ็ดเสร็จท่านก็เข้ามานั่งเงียบพระเจ้าก็ตำหนิ บอกว่า ดูก่อนภิกษุ บอกว่าที่นี่ไม่ต้อนรับไป เธอจงไป ไล่เลยนะพระเจ้าไล่ออกเลยไล่ไปเลย บอกว่าคือมี ศีลาจารวัตรหรือข้อปฏิบัติทั้งหลายมันไม่ไม่โอเคพระเจ้าก็ตำหนิแล้วก็ไล่ออกทันทีไม่ได้พูดอะไรเยอะด้วยนะ บอกว่า พอไล่ออกเบ็ดเสร็จท่านก็กราบพระเจ้าก็ประทักษิณแล้วก็พากันไป อพอไปเสร็จก็เงียบกันเนาะเดินไปไกลได้ระยะหนึ่งท่านก็ พอถึงจะเข้าพรรษาแล้วท่านก็ประชุมกัน แล้วก็ท่านบอกว่า ท่านทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลาย พระบรมศาสดาทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลพวกเราฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทจนขวนขวายประพฤติปฏิบัติกันในพรรษานี้ เนี่ยไปเห็นไหมแค่โดนด่าท่านจับมาเป็นคำสอนได้แล้ว เออจะเอาเป็นคำสอนไว้ท่านก็ขวนขวายปฏิบัติกันเต็มที่เลยทีนี้ แล้วที่สุดจริงๆอ่ะเพราะท่านได้ข้อมูลมาเยอะศึกษามามากแล้วนี่ขวนขวายอบรมกันทั้งในภาษาแล้วท่านบรรลุ ออกพรรษาได้บรรลุพอบรรลุไปเสร็จปุ๊บพระเจ้ารู้แล้ว พระเจ้าก็ บอก กับพระอานนท์เป็นต้นเหล่านี้พระสงฆ์ภิกษุสงฆ์ไปพระเจ้าไปหาเลยไปถึงที่เลย ทีนี้ ท่านยโสชะพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเป็นพระอรหันต์แล้วพอรู้พระเจ้าเสด็จมาแล้วก็ที่จะทำไงต้อนรับพระเจ้าดีท่านคิดออกทันทีเอาละเราจะต้อนรับพระเจ้าด้วยการเข้าพระสมาบัติ ทุกองค์ท่านตกลงกันเบ็ดเสร็จก็เข้าอรหัตผลเนี่ยพระสมาบัติเนี่ย ต้อนรับพระเจ้า ฟุบเงียบ พระเจ้าไปถึงปุ๊บพระเจ้าก็เข้าสมาบัตินะเข้าสมาบัติ เออที่จริงที่จริงที่จริงเนี่ยพระเจ้าเข้าสมาบัติก่อนเดี๋ยวขอไปพระเจ้าเข้าสมาบัติแล้วก็พระเหล่านั้นก็เข้าสมาบัติ เข้าพระสมาบัติกันอยู่อย่างนั้นแหละ พอปฐมยามล่วงไป ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่เออหกถึงสี่ทุ่มพระนนท์ก็กราบทูลพระเจ้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ได้เวลาแล้วขอพระองค์ทรงแสดงธรรมเถอะ ว่างั้นเถอะท่านพระยโสชะทั้งหลายเหล่านี้ก็มานั่งนั่งรอกันอยู่เต็มไปหมดแล้วพระนนท์ไม่รู้ไง
เรียบร้อยแล้ว
เสียงก็เงียบ ทีนี้พอจากสี่ทุ่มถึงตีสอง พระนนท์ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าอีกบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พันพระยโสชะพร้อมบริวารพร้อมกันแล้วขอพระองค์โปรดแสดงธรรมนี้ จนถึงปัจฉิมยาม พระนนท์อาราธนาสามครั้งพระเจ้าออกจากสมาบัติแล้วพระเจ้าบอกดูก่อนท่านนนท์ ก็คือว่าเนี่ย บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยะทั้งหลายเขาต้อนรับกันด้วยพระสมาบัตินี้อเนญชสมาบัติระดับสูงว่างั้นเถอะ
อานนท์เป็นพระโสดาบัน
เนี่ยเห็นไหมต้อนรับอย่างเงี้ยโอ้โหก็ชื่นใจมากนี่พระพุทธเจ้าก็ชื่นใจมากที่สาวกของพระองค์เนี่ย ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็ต้อนรับด้วยสมาบัติระดับสูงซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้นนะเขาก็เคารพกันต้อนรับกันด้วยการเข้าสมาบัติอย่างนี้ด้วยการ การก่อนจะเข้าสมาบัติก็เดินวิปัสสนาญาณใช่ไหมดูๆเดินขึ้นมาตามดับเนี่ยพิจารณารูปนามขันธ์หน้าก็เข้าพระสมาบัติ เออเขาต้อนรับกันอย่างนี้นะเอ๊ะพวกเราเวลาน่าจัดกิจกรรมต้อนรับกันอย่างนี้บ้างนะ เจอหน้ากันก็เข้าสมาธิกัน บอกต้อนรับกันแล้วเข้าสมาธิต้อนรับกัน
อานนท์ไง
เป็นการเคารพกันอย่างยิ่งเนี่ยเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย ประเด็นตรงนี้ที่น่าน่าน่าทึ่งก็คือว่า ถ้าพวกเราเนี่ย ถ้าเราไปหาครูอาจารย์แล้วครูอาจารย์ด่าเราอย่างเงี้ย ถามว่าเราจะเร่งขวนขวายปฏิบัติหรือว่าโกรธคนคนนั้นเลย
ไม่โกรธเลย
โกรธไหม โกรธไม่โกรธ ไม่เหลือ ไม่ต้องมองหน้ากันอีกใช่ไหมโอ้โหไล่ต่อหน้าคนเนี่ย เออเออท่านได้ข้อคิดทันทีเลย โอ้ระดับศีลท่านมีปัญหาระดับสมาธิมีปัญหาระดับปัญญามีปัญหา เรายังเป็นปุถุชนอยู่พระพุทธเจ้าอนุเคราะห์เราด้วยการไล่เราให้รีบไปปฏิบัติขวนขวายข้อมูลก็มีแล้วเคยฟังพระพุทธเจ้ามาก็เยอะแล้ว มาลงเลงลงเลงอะไรกันอยู่เนี่ยวะ <laughs> เออพอเราเราศึกษาเสร็จแล้วใช้ใช้วิธีการของพระพุทธเจ้าแบบนี้ได้ไหมไล่กันกลับไปเสร็จก็ต่างคนต่างขวนขวายไปเพื่อปฏิบัติพอไหวไหม
เจอ
หายหมด ไม่เหลือ นี่คือเขาเรียกพระสมาปัตติวิปัสสนาการเจริญวิปัสสนาญาณเพื่อเข้าพระสมาบัติ นี่พวกเรายังทำไม่ได้นะวิปัสสนาญาณประเภทนี้พวกเราทำวิปัสสนาญาณประเภทไหนได้ ประเภทไหน อันแรกคืออะไร
อันแรกเลย
อันแรกคืออะไร
สังขาปริคาคาหกะวิปัสสนา
ไหนอันไหน สังขาระสังขาระปริคาหกะวิปัสสนา เนี่ยวิปัสสนาญาณของพวกเราชื่ออย่างเงี้ย เป็นวิปัสสนาญาณที่กำหนดรอบรู้สังขารรูปนามขันธ์ห้าเพื่อให้บรรลุอริยมรรคหรือมรรคญาณและผลญาณ นะ
ถ้าถ้าเป็นโสรสายาน
นี่ก็คือนี่แหละที่เราพิจารณาเมื่อกี้ที่ไล่เนี่ยสังขารปริคาหะ กะวิปัสสนาญาณ ก็คือวิปัสสนาญาณของ ในขณะที่กำหนดสังขารรูปนามขันธ์ห้า ด้วยความ รู้ก็ที่ไล่มาตั้งแต่นามารูปปริเฉทญาณนี่แหละเนี่ย นี่แหละ โสรสญาณนี่แหละสังขารปริคาหะ
ถึงสังขารุเปกขาญาณป่ะครับ
ถึง ทั้งหมดเหล่านี้เป็นหมดเลยจนถึงได้มรรคญาณผลญาณนั่นแหละ ทั้งหมดเลย เป็นการพิจารณาสังขารรูปนามขันธ์ห้า เนี่ยโดยความเป็นไตรลักษณ์เพื่อจะเป็นปัจจัยต่อการได้มรรคได้ผลอย่างเงี้ยเนี่ยเราวิปัสสนาญาณของเราเป็นพวกนี้ ซึ่งตอนนี้กำลังฝึกกันอยู่ <laughs> กำลังฝึกกันอยู่ แล้วก็ หวังว่าคงจะ ทำกันอย่างติดต่อและต่อเนื่องนะทำกันอย่างติดต่อและต่อเนื่อง เนี่ยเราได้วิปัสสนาญาณประเภทนี้แหละ วิปัสสนาญาณที่จะเป็นปัจจัยต่อการบรรลุมรรคบรรลุผล ไม่ใช่ว่าเออเดี๋ยวเราไปพิจารณาพระวิปัสสนาพระสมาปฏิวิปัสสนาญาณได้ไหมไม่ได้พวกเราไม่มีเพราะพวกเราไม่ได้เป็นพระโสดาบันเข้าใจไหม ไม่ได้เป็นพระสกทาคาไม่ได้เป็นพระอนาคาไม่ได้เป็นพระอรหันต์ <laughs> บุคคลที่เป็นพระอริยะท่านจะได้วิปัสสนาญาณพระสมาปัตติวิปัสสนาส่วนพวกเราก็เป็นสังขารปริคาหกะวิปัสสนาเรียกอย่างนี้อาจจะเรียกยาก ก็เรียกว่าเจริญวิปัสสนาง่ายที่สุด เป็นวิปัสสนาญาณของปุถุชน วิปัสสนาญาณของปุถุชนอย่างเราเราท่านทั้งหลายที่ยังไม่ได้อริยมรรคไม่ได้อริยผลเนี่ย ก็ไปพิจารณาสังขารรูปนามขันธ์ห้า โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา